สวัสดีค่ะ นะคะน้องเอ๋จะพาลูกค้านะคะมารู้จักกับไฟตัดหมอกนะคะ สิ่งเล็กๆนะคะที่ลูกค้าบางท่านอาจมองข้ามไปนะคะ ไฟตัดหมอกของเราเป็นแบบ LED ไฟตัดหมอกของเรานี้นะคะ ช่วยในเรื่องความปลอดภัยนะคะ ในขณะขับขี่นะคะ เช่น ฝนตกถนนลื่นนะคะ หรือหมอกลงหนาจัดนะคะ LED ตัวนี้นะคะจะส่องสว่างนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เวลาขับรถนะคะ ก็คือรถที่สวนมาก็จะเห็นรถเราได้ชัดขึ้นค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือของเราสวยมากค่ะ วันนี้นะคะน้องเอกก็ขอฝากคลิปเล็กๆของเราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรหาน้องเอกได้ที่เบอร์ 0979199656 ค่ะ วันนี้ก็น้องเอกขอตัวบ๊ายบายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까.